วันนี้ขอเสนอเมนูปังปิ้งไส้ทะลัก ไส้ลอดช่องน้ำกะทิอร่อยมาก วิธีการทำไส้นำแป้งกวนไส้หรือแป้งข้าวโพดมา 8 กรัมใส่ลงไปในหม้อ ตามด้วยกะทิ 150 กรัม คนคนคนจนกระทั่งแป้งละลายหมด ใส่น้ำตาลปี๊บลงไป 60 กรัม ตามด้วยเกลือเศษ 1/4 ช้อนชา นำขึ้นตั้งไฟ คนจนกระทั่งน้ำตาลละลายหมดและส่วนผสมข้นเดือด พอเดือดแล้วปิดเตาทันที ส่วนผสมเขาจะข้นหนืดประมาณนี้นะคะ ถ้าใครอยากให้หนืดกว่านี้สามารถเพิ่มปริมาณแป้งข้าวโพดหรือแป้งกวนไส้ลงไปได้ ใส่เนยจืดลงไป 15 กรัม แล้วก็คนคนคนจนกระทั่งเนยละลายหมด ไส้ขนมที่ทำแล้วสามารถเก็บใส่กล่องปิดฝาแช่ตู้เย็นช่องธรรมดาไว้ได้ 1 คืนนะคะ แต่ถ้าเป็นไปได้อยากให้ทำสดใหม่วันต่อวันมากกว่า เพราะว่าลอดช่องบางเจ้าถ้าเก็บไว้เขาอาจจะมีการแข็งขึ้น ใส่ลอดช่องลงไป 200 กรัม คนคนคนให้ลอดช่องกระจายตัวคนเบาๆนะคะ เดี๋ยวเส้นลอดช่องจะขาด เทใส่ชาม แปะถุงแกงหรือแรปพลาสติกที่ด้านบน โดยต้องแปะให้แนบไปกับตัวไส้เลยนะคะ พักไว้ก่อน ถัดมามาดูในส่วนของขนมปังกัน ขนมปังวันนี้ป้าใช้เป็นขนมปังแพรจะใช้ยี่ห้อไหนไซส์ไหนก็ได้ วันนี้ป้าเน้นถูกนะคะ ซื้อป้ายเหลืองมาจากโลตัส อันนี้ทำกินเองที่บ้านนะคะ เนื้อขนมปังหลังปิ้งหลังนาบกระทะแล้วมันอาจจะแข็งนิดหน่อย ใครจะทำขายใช้ขนมปังยี่ห้ออื่นก็ได้ค่ะ อย่างเช่นของเมสซี่เบคก็อร่อยนะ เดี๋ยวใส่ลิงก์ไว้ให้ในช่องคอมเมนต์ แต่ถ้าเปลี่ยนยี่ห้อขนมปัง เปลี่ยนขนาดขนมปังต้องคิดและคำนวณต้นทุนใหม่ด้วยนะคะ เพราะว่าขนมปังแต่ละยี่ห้อราคาไม่เท่ากันรวมถึง ขนมปังที่มีขนาดต่างกันก็จะใช้ปริมาณไส้ที่แตกต่างกันจ้า ตัดหรือฉีกขนมปังแพรให้เป็นชิ้น แนะนำให้ตัดนะคะ เพราะว่ารอยตัดมันจะคมสวยกว่าเนี่ย ถ้าฉีกมันก็จะดูยุ่ยๆหน่อยแบบชิ้นขวามือนำขนมปังมาผ่าตรงกลาง แนะนำให้ใช้มีดสำหรับตัดขนมปังโดยเฉพาะที่เป็นซี่ๆนะคะ มันจะตัดง่ายกว่า ใครหาซื้อไม่ได้พิกัดอยู่ในคอมเมนต์นะ ไม่ต้องผ่าลึกมาก ถ้าผ่าลึกมากก็จะยิ่งเปลืองไส้ วิธีการใส่ไส้มันมี2แบบนะคะ อันนี้ทำแบบที่1ให้ดูก่อนเนาะ ทาเนยที่บริเวณรอยผ่าเพื่อเพิ่มความหอม การใส่ไส้วิธีนี้เนี่ย มันจะหอมตรงที่เราสามารถทาเนยเพิ่มด้านในได้อะค่ะ แต่ว่าเมื่อใส่ไส้แล้วไส้มันอาจจะล้นทะลักเลอะเทอะง่าย ถัดมาทาเนยที่ผิวของขนมปัง ทาแค่1ด้านก่อน จับน้องขนมปังด้านที่มีเนย นาบกับเตา ใครมีเตาถ่านใช้เตาถ่านได้เลยนะคะ อันนี้ป้าไม่มีนะ ป้าก็เลยใช้เป็นเตาที่ใช้แก๊สกระป๋อง นำเนยมาทาที่ผิวอีกหนึ่งด้านของขนมปัง ป้าใช้เนยจืดตัวนี้นะคะ เป็นเนยผสม ทาให้ทั่วทุกชิ้น ป้าจะทาเนยแค่2ด้าน ใครจะทาทุกด้านก็ไม่ว่ากัน แต่ว่าไปคิดและคำนวณต้นทุนกันเอาเองเด้อ ให้ความร้อนไปเรื่อยๆ จนกระทั่งขนมปังเกรียมตามต้องการ ไม่ต้องใช้ไฟแรงมากนะคะ เดี๋ยวขนมปังมันจะไหม้ไปมากกว่านี้ ถ้าไม่มีเตาย่างสามารถนำขนมปังมาทาเนยแล้วนาบกับกระทะก้นแบนๆแบบนี้ได้ ใครชอบกินขนมปังแบบนึ่งก็สามารถปรับเปลี่ยนไปใช้วิธีการนึ่งได้นะคะ เมื่อขนมปังได้สีที่ต้องการแล้วก็นำขึ้นมานะ ถัดมาเดี๋ยวมาดูวิธีการใส่ไส้กัน ขนมที่ทำเสร็จแล้วถ้าไม่ร้อนจัดมากป้าจะใส่กล่องเบอร์ TL37 1 กล่องนี้คือใส่ 1 ชิ้น กลับมาดูไส้ขนมที่เราตั้งพักไว้ค่ะ ไส้ขนมเมื่อเขาคลายร้อนเขาจะข้นขึ้นเล็กน้อย ก็ตักไส้ขนมขึ้นมาปริมาณตามต้องการ ใส่ลงไปตรงกลางของขนมปังที่เราผ่าไว้ เมื่อใส่ไส้แล้วแนะนำให้รีบกินให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะคะ ถ้าเกิดว่าตั้งทิ้งไว้นานสีของไส้ลอดช่องอาจจะเข้มขึ้นเล็กน้อย ถ้าใครคิดว่าผ่าขนมปังแล้วใส่ไส้ ไส้มันจะหกเลอะเทอะ เราสามารถนำขนมปังทาเนยแล้วนำไปปิ้งไปย่างหรือไปนาบกับกระทะได้ จากนั้นค่อยนำขนมปังมาใช้กรรไกรเจาะตรงกลางนะคะ ใช้มือสะอาดๆช่วยขยายรูตรงกลางของขนมปังแล้วค่อยตักไส้ใส่ลงไปก็ได้วิธีการนี้ไส้ขนมก็จะไม่หกเลอะด้านข้าง สามารถใส่ไส้ได้เยอะมากขึ้น ชอบวิธีไหนใช้วิธีนั้นนะจ๊ะ ต้นทุนวัตถุดิบไส้ลอดช่องน้ำกะทิ 1 สูตร 35 บาท 43 สตางค์ ไส้ 1 สูตรใส่เป็นไส้ขนมได้ 15-20 ชิ้น ถ้าใส่ได้ 15 ชิ้น ต้นทุนวัตถุดิบไส้ลอดช่องน้ำกะทิต่อชิ้นจะอยู่ที่ 2 บาท 36 สตางค์ ต้นทุนวัตถุดิบขนมปังไส้ลอดช่องน้ำกะทิขนาดเท่าในคลิปนะคะ จะอยู่ที่ 6 บาท 61 สตางค์ต่อชิ้น ตัวขนมปังป้าคิดจากราคาเต็มของขนมปังโลตัส ถ้าใช้ขนมปังยี่ห้ออื่น ต้องคิดและคำนวณต้นทุนวัตถุดิบเองนะคะ รวมถึงถ้าใช้ขนมปังขนาดไม่เท่ากับป้าเนี่ยก็ต้องคิดและคำนวณต้นทุนใหม่หมดเลยนะ เนื่องจากปริมาณไส้ที่ใช้จะไม่เท่ากัน รวมถึงขนาดกล่องที่ใช้ก็อาจจะแตกต่างจากป้า ราคาขายชิ้นละกี่บาทดี ถ้าเป็นป้าป้าน่าจะขายชิ้นละ 12-15 บาท แน่นอนว่าต้องมีคนบอกว่าถูกไปแพงไป ดังนั้นป้าแนะนำให้คิดและคำนวณต้นทุนวัตถุดิบด้วยตัวเอง บวกกำไรที่พอใจแล้วตั้งราคาขายด้วยตัวเองได้เลยนะจ๊ะ